สวัสดีครับ About Rider เรื่องราวเกี่ยวกับ Masked Rider วันนี้ขอเริ่มเรื่องกับช่วงของ Rider Machine กับช่วงแรกนะครับ วันนี้ขออยู่กับ Kamen Rider หมายเลข1และหมายเลข2นะครับ กับเจ้า Cyclone รถคู่ใจของไรเดอร์นั่นเองครับ Kamen Rider Machine เป็นรถจักรยานยนต์ที่ทำหน้าที่เป็นยานพาหนะของเหล่า Kamen Rider เพื่อใช้ร่วมในการต่อสู้ ส่วนใหญ่ของทุกซีรีส์จะมียานพาหนะที่สามารถใช้ในรูปแบบปกติของมนุษย์ และจะเป็นยานพาหนะในรูปแบบของ Rider Machine เมื่อเหล่าไรเดอร์แปลงร่าง Rider Machine ในช่วงยุคโชวะ มีการผลิตโดย Suzuki Harley Davidson เป็นส่วนใหญ่ และบริษัท Honda เริ่มเป็นผู้ผลิตหลักตั้งแต่ซีรีส์ Kamen Rider agito และมีบริษัทอื่นๆผลิตให้บ้างในบางซีรีส์ The Cyclone เป็นซุปเปอร์ไบค์คันแรกของ Kamen Rider สร้างโดย Midorikawa The New Cyclone เป็นรถคันใหม่ที่ฮอนโกทาเคชิหรือไรเดอร์1สร้างและออกแบบขึ้นใหม่และทาจิบาน่าโทเบปรับปรุงเพิ่มความสามารถให้ double ไรเดอร์ในช่วงเวลาต่อมานะครับ สมรรถนะความสามารถของ Cyclone ใช้ขุมพลังนิวเคลียร์ 200 แรงม้า สามารถทำความเร็วได้ถึง 400 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กระโดดได้สูงถึง 30 เมตร มีท่าไม้ตายคือ Cyclone Crusher Cyclone ของหมายเลข 1 และ 2 ไม่มีความแตกต่างกันมากสักเท่าไหร่นะครับ รถต้นแบบคือ Suzuki T125 อยู่ในช่วงปี 1967 ถึงปี 1971 นะครับ Cyclone แบบดั้งเดิมของหมายเลข 1 และ 2 มีต้นแบบมาจาก Suzuki T125 บางที่ก็บอกว่าเป็นรุ่น T200 ดัดแปลงโดยการใส่แฟริ่งเพิ่มเข้าไป และแต่งท่อไอเสียเพิ่มเติมนะครับ ข้อมูลทางเทคนิคนะครับ ตัวรถมีความยาว 193 เซนติเมตร กว้าง 77.5 เซนติเมตร ความสูง 128.5 เซนติเมตร เครื่องยนต์ 124 ซีซี 1 สูบ ระบบ 2 จังหวะ แรงม้าสูงสุด 15 แรงม้าที่ 8,500 รอบต่อนาที ระบายความร้อนโดยอากาศไหลผ่าน ความเร็วสูงสุด 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบเกียร์ manual clutch 5 เกียร์ ระบบเบรกดำหน้าหลัง น้ำหนักรถทั้งคัน 127 กิโลกรัม มาดู Cyclone เวอร์ชั่นต่อมานะครับกับ Cyclone Custom Cyclone อีกแบบหนึ่งที่เรียกกันว่า Cyclone Custom เป็นรุ่นปรับปรุงโดยฮอนโกทาเคชิเพิ่มความสามารถเพิ่มขึ้นนะครับ สมรรถนะความสามารถใช้ขุมพลังนิวเคลียร์ 325 แรงม้า สามารถทำความเร็วได้ถึง 450 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และกระโดดได้สูงถึง 40 เมตร รถต้นแบบคือ Honda SL 350 K1 อยู่ในปี 1970 ถึง 1971 นะครับ Cyclone แบบดั้งเดิมของหมายเลขหนึ่งมีต้นแบบมาจาก Honda SL 350 K1 นะครับ ดัดแปลงโดยการใส่แฟริ่งเพิ่มเข้าไป และแต่งท่อไอเสียเพิ่มเติม จากเพลงเปิด Cyclone เวอร์ชันดั้งเดิมที่ไม่ติดเกาะหน้า น่าจะใช้เฉพาะตอนถ่ายทำฉากวิบากนะครับ ข้อมูลทางเทคนิคนะครับ ใช้เครื่องยนต์ขนาด 325 ซีซี 1 สูบ ระบบ 2 จังหวะ แรงม้าสูงสุด 33 แรงม้าที่ 9,500 รอบต่อนาที ระบายความร้อนโดยอากาศไหลผ่าน ระบบ Electric Start ความเร็วสูงสุด 170 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบเกียร์ manual clutch 5 เกียร์ ระบบเบรกดำหน้าหลังนะครับ น้ำหนักรถทั้งคัน 201 กิโลกรัม มาสู่ Cyclone เวอร์ชันสุดท้ายกับ New Cyclone สร้างและออกแบบขึ้นใหม่ และทาจิบาน่าโทเบ ปรับปรุงเพิ่มความสามารถให้ double ไรเดอร์ในช่วงเวลาต่อมานะครับ สมรรถนะความสามารถความเร็วสูงสุด 500 กิโลเมตรต่อชั่วโมง น้ำหนัก 700 กิโลกรัม กระโดดได้ถึง 50 เมตร ท่าไม้ตายคือ Cyclone Attack รถต้นแบบคือ Suzuki TS 250 Super Motard ในปี 1971 นะครับ รุ่นนี้ถูกใช้เป็นรถต้นแบบของ Rider Machine ตั้งแต่ Rider 1 ถึง Rider X รถมอเตอร์ไซค์ประเภท Motard นะครับ เป็นมอเตอร์ไซค์ประเภทวิบาก และถูกปรับปรุงให้วิ่งบนทางเรียบ Cyclone ของ Rider 1 และ 2 Hurricane ของ V3 Rider Machine ของ Riderman และ Cruiser ของ Rider X เป็นมอเตอร์ไซค์รุ่นแรกๆของยุค เป็นเครื่อง 2 จังหวะ 250 ซีซี 2 จังหวะ สมัยนั้นเทียบได้กับ 500 ซีซี 4 จังหวะในปัจจุบันนะครับ ดัดแปลงโดยการใส่ fairing เพิ่มเข้าไป และแต่งท่อไอเสียเพิ่มเติม ข้อมูลทางเทคนิคนะครับ มีเครื่องยนต์ขนาด 248 ซีซี 1 สูบ ระบบ 2 จังหวะ แรงม้าสูงสุด 16.5 แรงม้าที่ 600 รอบต่อนาที ระบบระบายความร้อนโดยอากาศไหลผ่าน ความเร็วสูงสุด 107 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบเกียร์แมนนวลคลัตช์ 5 เกียร์ ระบบเบรกดำหน้าหลังนะครับ น้ำหนักรถทั้งคัน 133 กิโลกรัม เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ Cyclone ทั้งหมด 3 รุ่น 3 เวอร์ชั่น จบไปแล้วนะครับสำหรับ Rider Machine ช่วงใหม่ของ About Rider ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปแรก ชอบไม่ชอบยังไงติชมได้นะครับ แต่อย่าแรงมากนะครับ เดี๋ยวจะตื่นใจ ยังไงขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ Cyclone ในปี 2016 ยังไงรอติดตามนะครับ ผมจะไม่รวมอยู่ในคลิปนี้นะครับ ยังไงฝากติดตามและรอติดตามได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ ยังไงขอฝากเพื่อนๆกด Subscribe About Rider ทาง YouTube ด้วยนะครับ หากเพื่อนๆชมคลิปแล้วชอบ ฝากกดไลค์ หากถ้าใช่ช่วยกดแชร์ด้วยนะครับ About Rider ของเรายังมีแฟนเพจด้วยนะครับ เพื่อนๆสามารถติดตามข้อมูลและเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับ Masked Rider ได้เพียงแค่เพื่อนๆกดถูกใจแฟนเพจของเรา เพื่อนๆก็สามารถอัปเดตข่าวสารและข้อมูลต่างๆได้ทาง facebook.com/aboutrider นะครับ หากเพื่อนๆอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องราว Masked Rider ตัวใด หรืออยากรู้ข้อมูลอะไร หรือต้องการติชม สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชม
About Rider เรื่องราวเกี่ยวกับ Masked Rider ที่คุณต้องดู